อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกับช่วงผ่ากระแสโลกกับผมภูวนันท์กนกหงษ์ซึ่งจะนำเสนอต่อท่านผู้ชมด้วยกับข้อมูลข่าวสารในแง่มุมที่ต่างเพื่อการก้าวทันกระแสโลก ท่านผู้ชมครับ ในระหว่างการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านเมื่อปีคริสต์ศักราช 1979 กำลังเกิดขึ้นนั้น อิสซอมอัลเอเรียนสมาชิกหนุ่มแห่งขบวนการอิควานอัลมุสลิมีนหรือกลุ่มพลาดอนภาพมุสลิมซึ่งในปัจจุบันนี้เขาก็คือดร.อิสซอมอัลเอเรียน รองประธานพรรค Freedom and Justice ปีกการเมืองของขบวนการอิควานอัลมุสลิมีนได้กล่าวว่า คนหนุ่มสาวมุสลิมเชื่อว่าอิสลามคือคำตอบสำหรับความป่วยไข้ของสังคม หลังจากที่ประชาธิปไตยสังคมนิยมและคอมมิวนิสต์ตะวันตกต้องประสบความล้มเหลวในการจัดการเกี่ยวกับปัญหาความยุ่งยากทางสังคมและทางเศรษฐกิจ3 ศตวรรษต่อมา อิควานอัลมุสลิมีนได้โต้คลื่นแห่งการปฏิวัติของคนหนุ่มสาวและเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ของการปฏิวัติขึ้นสู่อำนาจการปกครองประเทศอียิปต์ ภายหลังจากการก่อตั้งขบวนการโดยฮัสซันอัลบันนาซึ่งผ่านมานานถึง 84 ปี โดยที่หวังว่าจะสามารถนำพารัฐนาวาอียิปต์ออกสู่ทะเลลึกแห่งประชาธิปไตยอิสลามได้อย่างสง่างาม แต่แล้ว ภายในเวลาแค่ปีเดียวเท่านั้นรัฐนาวานี้ก็อับปางลงกลางทะเลลึกหลังจากการยึดอำนาจของกองทัพ โดยการนำของพลเอกอับดุลฟัตตะห์อันซีซี โดยที่มหาอำนาจตะวันตกไม่ได้เอ่ยปากออกมาแม้แต่คำเดียวว่ามันคือการปฏิวัติยึดอำนาจ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันในครั้งนี้ทำให้ความฝันเกี่ยวกับการปกครองอิสลามเหนืออียิปต์ของอิสซอมอัลเอเรียนในสมัยที่เขายังหนุ่มแน่นนั้นต้องสลายลงอย่างสิ้นเชิง และดูเหมือนว่าท้องน้ำที่รัฐนาวาของประธานาธิบดีมูฮัมหมัดมุรซีจมลงนั้น ลึกเกินกว่าที่จะกู้ขึ้นมาได้ ขณะนี้ถึงแม้ว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวโดยการนำของประธานาธิบดีอัดลีมันซูรขึ้นปกครองบริหารประเทศแล้วแต่วิกฤตการณ์การเมืองในอียิปต์กลับทวีความรุนแรงมากขึ้น จนถึงขั้นร้อนแรงมีการเผชิญหน้ากันระหว่างฝ่ายสนับสนุนการปฏิวัติและฝ่ายสนับสนุนอดีตประธานาธิบดีมูฮัมหมัดมุรซีจนเกิดการปะทะกันทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก และขณะนี้การชุมนุมและการเผชิญหน้าของทั้งฝ่ายนั้นก็ยังดำเนินอยู่โดยที่ต่างฝ่ายต่างก็กล่าวหากันว่ามีตะวันตกหนุนหลังอยู่ สิ่งที่เราต้องวิเคราะห์ก็คือว่าอะไรคือปัจจัยทำให้การปฏิวัติอิสลามในอิหร่านโดยการนำของท่านอิหม่ามโคเมนีเมื่อคริสต์ศักราช 1979 ประสบกับความสำเร็จ และอะไรคือปัจจัยที่ทำให้การปฏิวัติในกระแส Islamic Awakening จึงต้องถูกทำแท้งในเวลาเพียงไม่ถึง1ปี ประการแรก การปฏิวัติอิสลามในอิหร่านอยู่ภายใต้การนำของผู้นำที่มีภาวะการนำสูงและได้รับการยอมรับเชื่อฟังจากประชาชนอย่างเต็มที่ ลักษณะเช่นนี้มีให้เห็นเช่นกันในนักปฏิวัติร่วมสมัยเช่น มหาตมะคานธีแห่งอินเดียและเนลสันแมนเดลาแห่งแอฟริกาใต้ ซึ่งทั้งสองประสบความสำเร็จในการปลดปล่อยประเทศของตนเช่นกัน แต่ผู้นำและภาวะการนำที่ชัดเจนเช่นนี้ ไม่ปรากฏอยู่ในกระบวนการปฏิวัติของอียิปต์เพราะอิควานอัลมุสลิมีนและผู้นำของกระบวนการไม่ใช่แกนนำของการปฏิวัติประชาชนเป็นเพียงแนวร่วมในการปฏิวัติเท่านั้น ประการที่2เจตนารมณ์ของการปฏิวัติของอิหม่ามโคเมนีนั้น มีความชัดเจนว่าต้องการที่จะนำเอาบัญญัติของศาสนาอิสลามมาปกครองประเทศและให้อิหร่านภายหลังจากการปฏิวัติเป็นอิสระจากอำนาจภายนอกทั้งหมดอย่างสิ้นเชิงดังเห็นได้จากการตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับสหรัฐอเมริกาทันทีภายหลังจากการปฏิวัติ แต่ในกรณีอียิปต์กลับพบว่า เส้นสนกลในนั้นมีมือไม้ของมหาอำนาจตะวันตกยังคงควบคุมกลไกรัฐของอียิปต์ไว้อย่างแน่นหนา ประการที่ 3 เมื่อการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านตัดสัมพันธ์กับอำนาจภายนอกอย่างสิ้นเชิง การแทรกแซงที่จะทำลายหรือสร้างความอ่อนแอให้กับการปฏิวัตินั้นจึงไม่สามารถกระทำได้ ต่างกับอียิปต์ทันทีที่การปฏิวัติสำเร็จลงกลไกของมหาอำนาจในการบ่อนเซาะทำลายการปฏิวัติก็เริ่มทำงานอย่างแข็งขันทันทีจากทุกทิศทุกทางการตัดสินใจตัดสัมพันธ์อย่างสิ้นเชิงกับอำนาจภายนอก ทำให้การปฏิวัติอิสลามในอิหร่าน ดำเนินก้าวหน้าไปอย่างเข้มแข็ง ถึงแม้ว่าจะประสบกับอุปสรรคขวากหนามและเล่ห์เพทุบายมากมายไม่ว่าจะเป็นการทำสงครามกับอิรักวิกฤตเศรษฐกิจการบ่อนทำลายและการบอยคอต แต่การปฏิวัติในอียิปต์หรือแม้แต่การปฏิวัติก่อนหน้านี้ทั้งในอัลจีเรียและซูดานกลับล่มสลายหรือถูกทำลายลงในเวลาไม่นาน หรือแม้แต่ในตุรกีซึ่งดูเหมือนว่าการเปลี่ยนผ่านไปสู่อิสลามจะดำเนินไปอย่างราบรื่นเมื่อพรรค AK ของนายกรัฐมนตรีเรเซป ตอยิป เออร์โดกันที่โน้มเอียงมาทางนิยมอิสลามได้ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย แต่จากการกดดันและอิทธิพลของ EU ทำให้ทิศทางทางการเมืองของตุรกีเฉออกไปจากทิศทางเดิมในที่สุด และยิ่งเมื่อตุรกีให้การสนับสนุนกับกลุ่มต่อต้านในซีเรีย ทำให้เห็นว่าตุรกีนั้นเริ่มกู่ไม่กลับเสียแล้ว ประการที่ 4 เมื่อท่านอิหม่ามโคเมนีได้ปฏิวัติสำเร็จท่านได้ประกาศว่า การปฏิวัติของท่านมิใช่เพื่อชาวอิหร่านเท่านั้นแต่เพื่อผู้ถูกกดขี่ทั้งมวล โดยท่านได้แสดงให้เห็นเป็นรูปธรรมด้วยการตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐอิสราเอลในฐานะเป็นผู้กดขี่ชาวปาเลสไตน์ และตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศแอฟริกาใต้เพราะรัฐบาลแอฟริกาใต้ในขณะนั้นเป็นรัฐบาลเหยียดผิวของคนผิวขาว ที่เป็นคนส่วนน้อยที่กดขี่คนผิวดำซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ และท่านอิหมัมโคเมนียังได้ประกาศว่า ภายใต้สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกเชื้อชาติทุกความเชื่อทางศาสนาจะได้รับความเท่าเทียมกัน และการประกาศให้ความเท่าเทียมกันระหว่างคนในชาตินี้เองทำให้มหาตมะคานธีสามารถรวมจิตใจของชาวอินเดียซึ่งนับถือทั้งศาสนาฮินดูอิสลามซิกและพุทธเข้าด้วยกันจนสามารถขับไล่จักรวรรดินิยมอังกฤษออกไปได้ โดยที่ชาวอินเดียไม่ต้องใช้อาวุธแม้แต่น้อย แต่เหตุการณ์ในอียิปต์คือมีความแตกแยกและการกดขี่ระหว่างในหมู่ประชาชนด้วยกันเองประชาชนอียิปต์ที่นับถือศาสนาต่างกัน หรือศาสนาเดียวกันต่างนิกายกลับมีความรุนแรงจากแนวคิดที่แบ่งแยกทางศาสนา และทัศนคติทางการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างมากมายจนกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าสยดสยองดังที่เราเคยเสนอในประเด็นนี้มาแล้ว สิ่งที่สมควรกล่าวถึงหน้าที่นี้ก็คือ คุณลักษณะหนึ่งของขบวนการปฏิวัติที่แท้จริงสมาชิกของขบวนการปฏิวัตินั้น จะต้องมีเพียงอุดมการณ์แรงกล้าเป็นอาวุธเท่านั้น ไม่ใช่นักปฏิวัติที่ปฏิบัติการอยู่ในประเทศมุสลิมหลายๆประเทศในขณะนี้เช่นในซีเรีย ในมาลีอาลจีเรีย โซมาเลีย หรือแม้แต่ที่อื่นๆซึ่งมีอาวุธครบมือและพร้อมที่จะลั่นไกสังหารเพื่อนมนุษย์ได้ทุกเมื่ออย่างไม่สะทกสะท้าน ท่านผู้ชมครับสายลมแห่งการปฏิวัติในอียิปต์จะหวนกลับมาได้ก็ต่อเมื่อ ประการแรก อียิปต์จะต้องมีผู้นำการปฏิวัติที่มีภาวะการนำที่ชัดเจนและกล้าหาญ ประการที่2เป้าหมายของการปฏิวัติต้องชัดเจนนั่นคือการนำเอาบทบัญญัติอิสลามมาใช้เป็นรัฐธรรมนูญในการปกครองประเทศ ประการที่ 3 การปฏิวัตินี้ต้องเป็นอิสระจากอิทธิพลและการแทรกแซงจากภายนอกทั้งจากตะวันตกและตะวันออกเองรวมทั้งประเทศมุสลิมที่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลและการครอบงำของตะวันตกด้วย เพราะนี่คือช่องทางหนึ่งที่ตะวันตกจะยื่นมือของตนเข้ามาแทรกแซงและบ่อนทำลายการปฏิวัติได้เช่นกัน และประการสุดท้าย รัฐอียิปต์ภายหลังจากการปฏิวัติต้องสามารถรับประกันความเท่าเทียมกันและเสรีภาพของประชาชนทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาและลัทธิความเชื่อใดๆ หากไม่สามารถปฏิบัติเช่นนี้ได้ ก็ขอฟันธงณที่นี้เลยว่านาวาแห่งการปฏิวัติของอียิปต์จะต้องจมลงอยู่ใต้ท้องน้ำทะเลลึกไปตลอดกาลไม่สามารถกอบกู้ขึ้นสู่ผิวน้ำได้อีกต่อไป พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์